โอเคไหม
ตอบเลยตอบเล่นๆอ่ะ
ตอบเล่นๆตอบเล่นๆ
โอเคครับโอเคโอเค
ไม่ครับ
ผมก็ไม่
หนูว่าดำเหลืองมันสวยของมันอยู่แล้วครับ
ลงไปเลยลงไปเลย
นี่ตอบเล่นๆเหรอ
ใช่ครับอันนี้ตอบจริงเลยครับ
ไอ้ผมตอบ
ดำดำเหลืองมันสวยของมันอยู่แล้วครับ
คบกันทุกคนไหมคะ
แต่ถ้าเรา
พี่ตั๊ดน่าจะจกปูนอยู่ฮะ
แต่ถ้าตอบเล่นๆจีเนลสวยอยู่แล้วค่ะ
ฮะ
ใส่อะไรก็สวยค่ะ แล้วแต่บอสค่ะ
พี่บาว่าจะเคลียร์บิลให้ทุกคนค่ะเป็นเงินของเงินแก๊งเลย เคลียร์บิลเคลียร์บิลที่เราโดนจับ
บอสใจเย็นบอส
แต่แต่พี่พาโบอะยัง
นึกว่าเงินแก๊งนึกว่าเงินแก๊ง
พี่พาโบยังไม่ได้จ่ายเงินหมื่นนึงก็ค่ะ
กระเป๋าอะไร
เลขสองหกค่ะ
แต่เมื่อกี้ใครร่วงก่อนนะคะ
บ้าถามหน่อยได้ไหมว่าเรามีบิลอ่ามีใครมีบิลเท่าไหร่มั่งอ่ะโอเคหนึ่งหมื่นค่ะ
ผมครับ
ในตัวพี่มีบินอยู่สามหมื่นเจ็ด
ไม่ใช่เอาบิลที่เราโดนจับอ่าอันเนี้ยค่ะ
นั่นแหละจกปูล้วนๆเลยสามหมื่นเจ็ด
ไม่เอา
ผมแสนสองครับผมแสนสอง
บินพี่มีอยู่
ของผม
ที่นอนโรงพยาบาลร้อยหนึ่ง
แสนหกครับ
โอ้โหร้อยหนึ่งเอาเบิร์ดด้วยเหรอ
คมพี่คมคมเอาคมคม
ภาษีภาษี
นี่ลงเบ็ดเตล็ดด้วย
เพนกับเอดีใครเหลือส่งกระเป๋ายี่สิบสามนะครับ
ต่อเลยนะ
นะพี่ขอทีละเรื่องขอทีละเรื่องพี่
โอเค
อ่าขอบินก่อนนะคะ พี่เธอเท่าไหร่นะ
หกหมื่นครับ
ผมเกลี้ยงละ
โอเคหกหมื่นแล้วก็พี่กระหล่ำเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวมาประชุมเดี๋ยวมาประชุม
นี่พี่ตอนคือมาก
พี่ตันขึ้นจัดเลย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยพาตำรวจ
ไอเจียวไอเจียว
วันนี้ไม่ดังด้วยนะ
พี่พี่หล่ำเท่าไหร่คะ
แสนสองครับแสนสอง
หนึ่งแสนสองหมื่นแล้วก็ใครอีกคะ
พีเตอร์สามหมื่นครับ
เหนือ
เนี่ยเท่าไหร่
โอเค
แสนหกครับ
โอ้โห
หัวหน้าหมูผมหัวหน้าหมูผม
มองอะมอง
ไม่ไม่ผมเอาผมเอาแค่หกหมื่นพอก็ได้ครับพี่
บอกเขา
ไม่เอาไม่เอาหนึ่งแสนหกหมื่นใช่ไหมโอเค แล้วบ้าจะเคลียร์เรื่องพาวรถด้วยค่ะ พอจะจำได้ไหมว่าเราพาวรถกันเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างอะ
ไม่เป็นไรเรื่องพาวรถผมไม่เอานะ
ว่าไม่ไม่เป็นไรก็ได้ครับ
ไม่เอาไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก
ถ้าไม่เอาโอเคไม่เอาแล้วค่าข้าวอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
อันนั้นก็ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ
โอเค
เอาไงเอาแค่ค่าบินก็พอแล้ว
นี่เงินแก๊งมีเท่าไหร่บาท
ตอนนี้มีสองแสนค่ะ ประมาณ
เจ็ดเคเอาไงตีห้าพยักเลยป่ะ
ขอข้าว
คุณเอาเจ็ดวัน
แล้วก็บ้า
กระเป๋าอะไรพี่
คิดว่า
อ๋อแต่ถ้าเราหาเรื่องเขาก็ได้อยู่
สามหนึ่งเจ็ด